คิมเบอร์ลี่ภาพนี้มีอะไรทำพี่หมากคลั่งรักจนมดไต่เต็มไอจีค่ะ ออกปากยืนยันแล้วนะคะว่าเธอคนนี้แหละคนที่ใช่ และอยากร่วมใช้อนาคตไปด้วยกันสำหรับคู่ของนางเอกคิมเบอร์ลี่กับพระเอกสุดหล่อหมากปริญแม้วันนี้นะคะ ทั้งคู่จะคบหากันมานานกว่า 7 ปีแล้ว แต่หลายคนก็เฝ้ารุ้นเฝ้ารอเมื่อไรจะตกลงปรงใจสละโสดกันสักทีค่ะ ล่าสุดนะคะก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆ MK ได้ฟินกันยิ้มแก้มแตกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อสาวคิมเบอร์ลี่ได้โพสต์ภาพสวยๆ กับท่าชิคๆระหว่างนั่งอยู่ในรถ แม้จะไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มนะคะ แต่ความสวยของเธอก็ไม่ดู drop ลงเลยสักนิดนึงค่ะ เพราะแม้แต่แฟนหนุ่มหมากก็ยังเก็บอาการคลั่งรักไว้ไม่อยู่โผล่เข้ามาคอมเมนต์ทันทีค่ะว่าแฟนคลับเลยครับ นี่สินะที่เขาเรียกว่าแฟนคลับของจริง หาใช่แฟนคลับไหมคะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ